สวัสดีครับ วันนี้ ผมมาเดินต้านมะเร็งนะครับ วันนี้ <laughs> น่าจะตรงกับวันเสาร์ วันที่ เท่าไหร่แล้วครับ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้อีกแล้วครับท่าน ท้องฟ้าตอนนี้นะครับ มืดครึ้มมาครับ กลับบ้านทันหรือเปล่าไม่รู้ นะครับมืดนะเดี๋ยวตกแน่ เดี๋ยวตกแน่ ครับผม2-3 วันก่อน มีข่าวจมน้ำทะเล เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตที่หาดในทอน หาดในทอนนะครับหาดในทอน หาดในทอนก็เป็นหาดที่สวยงาม นะครับ อยู่ถัดจาก หาดในยางมานะครับ อยู่ถัดจากสนามบินจากสนามบินมาปุ๊บก็จะเป็นหาดในยาง นะครับ เลยหาดในยางมานะครับ จะเป็นหาดในทอนนะครับ ในทอน ไม้บะไลครับนอนไม้ ม้วนไม้ม้วน ไม้ม้วนนอนหนู ไม้ม้วนนอนหนู ทอนทอทหารออ่างนอนหนู หาดในทอน หาดในทอนนี่เป็นหาดที่น้ำ แรงนะคลื่นแรงแล้วก็น้ำลึก ทีนี้ชาวต่างชาติอาจจะไม่ค่อยทราบ เราเดินทั่วไปหาดทั่วไปเราเดิน ออกไปจากชายฝั่งเนี่ยได้ไกลพอสมควร ถึงจะถึงระดับคอนะครับ แต่ที่หาดในทอน หาดในทอนนี่เราเดินลงไปไม่ไกลนะครับเดินลงไปนิดสักผมว่า10 กว่าเมตรไม่มิดหัวแล้วนะครับ หาดในทอน10 กว่าเมตรไม่มิดหัว ครับ เจ้าหน้าที่อุทยานก็มีธงแดงไปปักไว้นะครับว่าห้ามเล่น เป็นโซนๆนะครับโซนนี้ห้ามเล่นโซนนี้เป็นโซนน้ำวน น้ำวนออกพัดออกนะครับไม่ได้พัดเข้าฝั่ง ครับ ทีนี้ผมเคยมีประสบการณ์ด้วยตัวเองที่หาดในทอน นะครับ ตัวเองก็ว่ายน้ำเป็นครับแต่ไม่ได้เก่ง นะครับแต่คิดว่าว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆชายหาด ไม่น่าจะเป็นอะไร นะครับ ตอนนั้นก็เล็งๆว่าเดินเดินลงไปเอาสัก ระดับหน้าอกนะครับ ก็10ประมาณสักเดินมาสัก10 กว่าเมตร จากชายฝั่ง แล้วทีนี้ก็คิดไงครับว่าเราจะว่ายขนานฝั่ง นะครับว่ายขนานฝั่ง นี่ผมก็ว่ายไปเรื่อย ว่ายไปเรื่อยแล้วก็เหลือบมองดูฝั่งเป็นช่วงๆนะครับ พอว่ายไปเพลินๆสักพักหนึ่ง หันไปมองชายฝั่ง ตกใจครับ ทำไมชายฝั่งอยู่ห่าง มากกว่าตอนที่เราสตาร์ทครั้งแรกเยอะมาก นะครับ แล้วทำยังไงครับคราวนี้ก็ มุ่งหน้า เข้าฝั่งครับหันหน้าตกใจหันหน้าว่ายเข้าฝั่ง แล้วก็ว่ายเต็มที่ว่ายจนหมดแรงครับ จนหมดแรงเลย ถ้าเกิดยืนไม่ถึงนี่ก็มีสิทธิ์ หมดแรงแล้วถ้ายืนแล้วไม่ถึงเท้าไม่ถึงทรายเนี่ยพื้นทรายเนี่ย มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ เผอิญโชคดี แถวแตะถึงทรายตอนที่น้ำปิ่มๆจมูก โอ้โหครับ ขึ้นมาจากหาดในทอนได้ไม่ตายยกมือไหว้ ท่วมหัว นะครับ แล้วก็ คิดไว้เลยครับว่าหาดในทอนนี่ เราจะไม่ลงเล่นน้ำอีกเด็ดขาด โอ้โหน่ากลัวจริงๆครับ ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยเห็น ว่า ว่ายน้ำ ขนานไปกับชายฝั่ง แต่สุดท้าย โดนคลื่นซัด ออก ว่ายเข้าก็ต้องใช้แรงอย่างมาก สวนกระแสนิดๆเกือบตายนะครับ ก็วันนี้ก็เล่าประสบการณ์โดยตรงให้ฟังนะครับ ชายหาดสวยๆสำหรับคนที่ไม่ชอบไปเกาะนะครับ แต่ถ้าคนชอบไปเกาะก็โอ้โหสวยทุกเกาะเลยนะครับพีพีซิมิลันเกาะไข่ อะไรพวกนี้นะครับ สวยงามครับเกาะพวกนั้น แต่ถ้าใครไม่ชอบไปเกาะนะครับผมแนะนำนะครับ หาดที่ผมส่วนตัวคิดว่าสวยที่สุดน้ำสะอาดน้ำใส นะครับธรรมชาติสวยงาม นะครับ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายก็หาดในหานนะครับ ในหานไม่ม่วนเหมือนกันนอหนู ในแล้วก็หอหีบอาสระอานอหนูนะครับหาดในหานครับ หาดในหาน กับอีกอันหนึ่งที่ติดกันแถวแถวกังหันลมแถวอะไรนั่นก็มีหาดเล็กๆครับ จำไม่ได้นะครับชื่อหาด ยะนุ้ย คือหาดนุ้ย ตรงนั้นก็ เป็นชายหาดที่น้ำใส นะครับมีเขาเล็กๆสูงสัก 3-4 เมตรให้คนขึ้นไปปีนถ่ายรูปเล่นได้ นะครับ เป็นหาดหิน หาดนุ้ย ใกล้แหลมพรหมเทพด้วยครับตรงนั้นหาดในหานนะครับ วันนี้ ก็คงคุย ประมาณนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมยงยุทธมหบุญพาชัยด้วยครับ สวัสดีครับ